อาจารย์นี่มันตัวอะไรครับแล้วมีวิธีตรวจเช็คไหมถ้ามันเสีย
ตัวนี้เหรอ ไอตัวนี้มันเรียกว่า ตัวแกนดันความตึงโซ่ราวลิ้น
อืม
วิธีการเช็คใช่ไหม
ครับ
ไอตัวนี้เนี่ย เคยได้ยินไหม
ว่า
ทางเข้าต้องเข้าทางออกต้องออก
อ๋อเหรอฮะ
อย่าไปเข้าทางออก
อืม
อย่าไปออกทางเข้า โอเค
เข้าเข้าออกออก
วิธีเช็คนะครับ นี่คือทางเข้า หยอดน้ำมันเข้า เห็นนะเห็นนะ
อื ม
นี่คือทางเข้า
ทางเข้า
ข้างบน ทีนี้ อันนี้คือทางออกถูกไหม มันต้องไม่ใช่ทางเข้าพิสูจน์ยังไง
อืม
เราต้องหยอดเข้าไปปุ๊บ มันคือทางออก
ทางออก
มันต้องเข้าไปไม่ได้
ครับ
ระดับน้ำมันต้องปิ่มอยู่นี้ตลอดเวลา
อื
อันนี้ทางออก
ม
อันนี้ทางเข้าเมื่อเราหยอดทางเข้ามันเลยออกทางออก แต่เวลาเราหยอดทางออกมันต้องไม่เข้าไป
อืม ไม่เข้าไป
พี่มคตอย่าไปเข้าทางออกนะ
อืม